สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพูดถึงในเรื่องของ Risk Reward หรือ RR ที่ใครหลาย ๆ คนอาจจะเคยเห็นมาบ้างนะครับ วันนี้เราจะมาเข้าใจความหมายมันครับว่า Risk ต่อ Reward เนี่ยมันคืออะไร จากระบบ Indy System Trade นะฮะ สังเกตดูจากตัวออเดอร์ที่เปิดไปแล้วนะครับ ออเดอร์แรกเปิดอยู่ที่บริเวณ average point หรือแนวรับเป็น order buy เป็นจุดเข้าซื้อที่ควรเข้านะฮะตามระบบ Indy System Trade ทีนี้การเข้าออเดอร์ตรงนี้ กรณีนี้เราสมมุติว่า หนึ่งหลอตแล้วกันตรงนี้เปิดไว้ที่ สองหลอตถ้าเราเปิดออเดอร์หนึ่งหลอตแล้วตรงนี้ครับเงื่อนไขในการ stop loss คือเมื่อราคาที่เราซื้อแล้วเนี่ยมันไม่ขึ้นต่อมันหลุดแนวรับลงไป เราก็จะต้อง stop loss อยู่นะครับตามระบบก็คืออยู่ที่บริเวณ average point เมื่อเราวัดด้วยการใช้ cross hair วัดจากตัวออเดอร์ที่เราเปิด ลงมาถึงใต้ average point อยู่ที่ประมาณ สามร้อย point ตัวนี้คือตัว R แรกครับคือ risk นะครับถ้าเราเปิดออเดอร์นะตรงนี้ความเสี่ยงของเราอยู่ที่ประมาณ สามร้อย จุด ในกรณีที่เราเปิด หนึ่งหลอตถ้าเราต้อง stop loss ก็คือ สามร้อย เหรียญทีนี้มาดู R ตัวที่ สอง ครับในเรื่องของ reward ว่ามีความคุ้มค่าต่อความเสี่ยงที่เราจะเปิดเทรดไหม risk อยู่ที่ สามร้อย นะครับ reward เรามองที่แนวต้านแรกหรือ resistance หนึ่งซึ่งระบบคำนวณมาให้ออโต้อยู่แล้ว ตรงนี้ตัวระยะที่จะทำกำไรคาดการณ์อยู่ที่ประมาณ พันสองร้อย จุด เมื่อเทียบกันแล้วนะครับ risk อยู่ที่ สามร้อย reward อยู่ที่ประมาณ พันสองร้อย จุด นั่นหมายความว่า risk เท่ากับ หนึ่ง reward เท่ากับ สี่ เท่า RR ของเราก็จะเป็น หนึ่ง ต่อ สี่ และเมื่อได้ risk reward ที่เราคำนวณมาแล้ว หนึ่ง ต่อ สี่ นั่นหมายความว่าถ้าเราเทรดแบบนี้ต่อให้เราผิด สาม ครั้งถูกแค่ครั้งเดียว ผลรวมก็ยังคงเป็นกำไรอยู่ เพราะว่า reward ของเราเยอะกว่า สี่ เท่า และถ้าคุณใช้ระบบ Indy System Trade แบบนี้ คุณก็จะหา risk reward แบบนี้ได้ง่ายๆนะครับไม่ยากที่เหลือคือการควบคุมแล้วก็ควบคุมตัวเองรอแล้วก็เข้าในจุดที่เหมาะสม ควบคุม risk reward แบบนี้ให้ได้ คุณก็จะสามารถที่จะทำกำไรได้อย่างต่อเนื่อง แล้วก็อยู่ในตลาดได้อย่างยั่งยืนครับ